ครับ พี่น้องครับ ว่าสิเซาซังรัฐบาล ก็บ่เซาซังดอกหลังจากมา ประกาศล็อกดาวน์ ศูนย์ขึ้นมาอีกนะครับ ก็เลยสิเว้าที่มาที่ไป ก่อนจะมาเป็น รัฐบาล ก่อนจะมาถึงมื้อล็อกดาวน์มื้อนี้ นะครับล็อกดาวน์วันที่ สิบ กรกฎาคมหกสี่เนาะ ครับ หลายครั้ง ที่นายกนะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ย เว้าว่า ถ้าไม่มีทหารจะเป็นยังไงบ้านเมืองจะป่นปี้ไปขนาดไหนนะครับ จะวุ่นวายขนาดไหน จะฆ่ากันไปกี่ศพกี่ร้อยศพนะเว้าไปนะครับ ถ้าไม่มีผมจะเป็นยังไงลองคิดดูสิว่าสั่นนะครับ ผมเนี่ยเป็นทหารนักประชาธิปไตย โอ้ยหัวงัวเอ้ย ประชาธิปไตยจังใด หาว่าตัวเองนี่มา ยุติ ความวุ่นวายของประเทศ นะครับ บ้านเมืองมีความขัดแย้ง ผมขอมาตัดสินใจเอ้ยผมตัดสินใจเข้ามาแก้ไขปัญหาว่าสั่นนะครับ ถ้าไม่มีทหารจะเป็นยังไงนะครับเว้าดูคัก พี่น้องนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ บ้านเฮาบางคนก็เชื่อนะครับก็ฟัง ฟังประยุทธ์เว้าแล้วก็เชื่อว่าแม่นอีหลีนะครับ แล้วก็เว้าเต็มปากต่างหากนะครับ ว่า เจ้าของเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหานะครับ ที่จริงแล้วนะครับมื้อนั้น ปีห้าเจ็ดลมนะครับลมแรงฝนสิตก ปีห้าเจ็ด ตนเองมีอำนาจนะครับ เพราะว่า ในความภายใต้ ของความวุ่นวาย ของทีมงานนะครับ ของการสร้าง ของตนเองนะครับก็คือของ ทหารนั่นแหละ นะครับหรือว่าผู้อยู่เหนือทหารก็สิมีนะครับ สร้างม็อบขึ้นมานะครับเพื่อให้มีความแตกแยก ขัดแย้งเพื่อตัวเอง สิได้เข้ามามีอำนาจนะครับมีบทบาท เพราะว่าเว้าเว้าดูซะเหลือเกิน นะครับว่าเจ้าของเป็นนักประชาธิปไตยเป็นทหารนักประชาธิปไตย มันสิประชาธิปไตยได้จั่งใดนะครับถ้าในลักษณะเจ้าของยึดอำนาจ ที่จริงแล้วนะครับมื้อนั้น ตั๋วเขานะครับหลอกเขา หลอกหลายๆกลุ่มนะครับ กลุ่มการเมืองบ่ว่าสิเป็น กลุ่มนปชนะครับ กลุ่มกปปส.
กลุ่มพรรคการเมืองบ่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยในขณะนั้นนะครับก็คือเป็นรัฐบาลรักษาการนะครับใน ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับ ทีมสสฝ่ายค้านจากการนำของพรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็รู้สึกว่าสิเป็นมีกลุ่มของ มีเจ็ดกลุ่มอะนะครับมื้อนั้นสวนะครับ แต่ว่ากลุ่มหลักๆนะครับ ที่อยู่ในความขัดแย้งก็คือ นปช.กับกปปส.นะครับซึ่ง แนวทางของนปช.ก็คือ รักษารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับแต่ว่าแนวทางของกปกปปส.นั้น ต้องการปฏิรูป นะครับปฏิรูปบ่รู้ว่าปฏิรูปอิหยังล่ะนะครับ ต้องการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง จนมีความ เห็นบ่ตรงกันนะครับความขัดแย้งเกิดขึ้น พลเอกประยุทธ์ นะครับ ได้ประกาศ กฎอัยการศึกนะครับ เมื่อประกาศแล้วอำนาจมีเต็มโตนะครับ อำนาจเหนือรัฐบาลรักษาการในขณะนั้นนะครับ ซึ่งอ้างนักอ้างหนาว่าตัวเองเป็นทหารนักประชาธิปไตย เมื่อประกาศกฎอัยการศึกมีอำนาจแล้วนะครับ ได้เรียก นะครับ เรียกแกนนำกลุ่มต่างๆบ่ว่าสิเป็นนปช.กปปส.แล้วก็รักษารัฐบาลรักษาการในขณะนั้นโดยการนำของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ ฝ่ายค้านฝ่ายค้านก็คือพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็สิมีกลุ่มอีกหยังผมก็จำบ่ได้นะครับที่แน่เจ็ดกลุ่มล่ะนะครับ เรียกมาหารือกัน นะครับมื้อแรก นะครับมื้อแรก ตกลงกันบ่ได้กลับบ้านไปก่อนมื้อสอง นั่นล่ะบ่มีผู้ใดรู้ว่าทหารเตรียมตัวแล้วจะยึดอำนาจนะครับแต่ว่า เล่นกลไปพอปานนั้นนะครับ เล่นกลตัวชาวโลก มื้อที่สองมานะครับ ในขณะที่บอกว่าตัวเองเป็นทหารนักประชาธิปไตยถ้ามี เลือดเป็นประชาธิปไตยจริงนะครับ เมื่อ ตัวเองนะครับมีอำนาจเป็นหยังคือบ่ถาม นะครับเป็นหยังคือบ่ถามแต่ละกลุ่มว่าเอาจังซั่นได้บ่จังซี่ได้บ่นะครับ อย่างนั้นได้ไหมถามนปช.ถามกปส.อย่างนี้ได้ไหมถามพรรครัฐบาลอย่างนี้ได้ไหม นะครับ ถ้าไม่ได้เอาอย่างนี้ได้ไหมพบกันครึ่งทางคือบ่ว่าไปนะครับทำไมไม่พูดไป แต่ว่าไปถามให้เกิดทางตันนะครับ ถาม โดยการถามฝั่งนปช.ว่า จะยุติการชุมนุมได้ไหมว่าซั่นนะครับ ซึ่งคำถามเดียวกันกับกลุ่มกปปส.นะครับว่า พวกคุณจะยุติการชุมนุมได้ไหมเพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าไปได้ ในขณะที่เขา ไอ้ชุมนุมกันติด ก็ง่ายคือคือติดไฟแล้วนะครับชุมนุมได้ทีแล้ว ไผเขาสิไปตอบรับคำถามตอบคำถาม ของพลเอกประยุทธ์ได้ขนาดนั้นนะครับ ว่าถ้าถ้าถ้าเกิดตอบไปว่ายุติ แกนนำก็คือเสื่อมนะครับบ่ว่าสิเป็นทั้งสองกลุ่มนะครับนปชกปปส แล้วไปถามรัฐบาล ว่ารัฐบาล เสียจังใดจะลาออกได้ไหมว่าซั่น รัฐบาลเขายุบสภาแล้วนะครับ นายกก็ลาออกไปแล้ว เป็นเป็นรัฐบาลรักษาการนายกก็เป็นนายกรักษาการจะให้เขาลาออก ซึ่งกฎหมายบ่ได้บัญญัติในหั้นนะครับกฎหมายบ่ได้บัญญัติว่า รัฐบาล ที่รักษาการลา นะครับเพราะว่าเขาลาออกแล้วนะครับเขาลาออกแล้วเพียงแต่เขารักษาการซื่อ เขาก็บอกว่าลาบ่ได้ว่ามันบ่มี ในกฎหมายนะครับบ่มีในรัฐธรรมนูญ นะครับไปถามไปบังคับเขา ไปถาม กลุ่มต่างๆ เขาก็ปฏิเสธนะครับ ก็ลองเบิ่งว่าถ้าเขาร่วมกลุ่มกันได้แล้วไปถามให้เขายุตินะไผเขาสิไปยุตินะครับยุติเขาจะกลับไป กลุ่มที่เขาชุมนุมได้บ่นะครับกับประชาประชาชนหรือว่า ทีมกลุ่มเขาก็ด่าตายห่านะครับก็ด่า หาว่าแกนนำนี่หลอกมัน มันก็ถามตื้นๆสมองตื้นๆนะครับซึ่งซึ่งถามในในในสมองที่ว่าแปด สี่ หยังก็ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์นั่นแหละนะครับผู้ใดเขาสิไป ตอบตรงนั้นได้นะครับ เมื่อเขาปฏิเสธ คำแรก ผมขอโทษนะ ผมต้องยึดอำนาจ นะครับเท่านั้นล่ะนะครับนี่เหลือ ทหารนักประชาธิปไตย ถ้าเป็นนักประชาธิปไตยแท้นะครับ เมื่อถามเขา ถามแต่ละกลุ่ม เขาก็ปฏิเสธนะครับ ถ้าถ้า ถ้าคุณปฏิเสธเอาอย่างนี้ได้ไหม จัดมา สักสองคนได้ไหมหรือหนึ่งคนได้ไหมแต่ละกลุ่มแล้วมาหารือกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะหาแนวทางเพื่อให้ประเทศไทยเดินไปได้ ทำไมไม่พูดไปอย่างนั้นนะครับ เอามา ให้เขาเสนอตั้ง ในจำนวนเจ็ดกลุ่มนะให้ผู้ใดผู้หนึ่งนะครับให้คนใดคนหนึ่งเป็นตัวแทน ทำหน้าที่ ประธานหรือว่าทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีไปชั่วคราวเพื่อจะให้มีการเลือกตั้ง ทำไมไม่ไปแบบนั้น แต่ทำไมต้องเป็นว่า เมื่อพวกคุณ ปฏิเสธ ผมจำเป็นต้องยึดอำนาจเป็นหยังคือไปจบหม้องหั้นนะครับ ทั้งๆที่เจ้าของมีอำนาจ นะครับนี่คือความ บ่ได้เรื่องบ่ได้ราวของพลเอกประยุทธ์ นะครับ ที่แท้จริงแล้วก็คือตัวเองอยากจะมีอำนาจนะครับปล้นแม้กระทั่งผู้หญิง นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากยึดอำนาจแล้ว มันก็เงียบสงบลง คือจังว่า แต่ว่ามันบ่ได้เงียบถาวรนะครับมันเป็นการ ถ้าเว้าภาษาบ้านผมมันคือ เอาพรมไปปกขี้เอาไว้นะครับ ปกขี้เอาไว้ บ่ฮู้ว่าเมื่อใดมันสิระอุ ขึ้นมาอีก ก็จังเห็นนะครับมันก็ระระอุขึ้นมาอีหลี นะครับ เพื่อตัวเองจะมีอำนาจ นั่นแหละคือเป้าหมายของพลเอกประยุทธ์นะครับนี่ก็คือความ บ่ตรง ตาม คำเว้าเจ้าของนะครับ หลังจากยึดอำนาจแล้วนะครับ หลายสิ่งหลายอย่าง นะครับที่ใส่คำหวานลงไป ผมจะอยู่อีกไม่นาน นะครับผมจะอยู่อีกไม่นาน เพื่อ จะคืนอำนาจให้กับประชาชนโดยเร็ว ดึกไปจักปีนะครับนั่นล่ะ อยู่จักปีในช่วงขณะอยู่ใน อำนาจในตำแหน่งนั้น ไปตั๋วชาวโลก นะครับไปตั๋วชาว โลกทั่วโลกนะครับว่า ไปสหรัฐไปญี่ปุ่นไปไสแน่นะครับทางยุโรป บอกว่าจะมีการเลือกตั้งเท่านั้นเท่านี้มื้อนั้นมื้อนี้ โกหกเข้าไปนะครับห้าครั้งหกครั้งนะครับเลื่อนมาตลอด นะครับนี่คือความอัปรี ความบ่อยู่กับร่องกับรอยของ ชายชาติทหาร นะครับ ผู้ ผู้ที่ ที่ในสายทหารว่าทหาร มีความซื่อสัตย์ นะครับเด็ดเดี่ยวซื่อสัตย์แต่ว่านี่มันบ่แม่นแล้วนะครับมันบ่แม่นแล้ว ก็มาเห็นนี่แหละ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่พลเอกประยุทธ์ ตั๋ว โกหก หลอกลวงไปมื้อๆวันๆจนประเทศไทยเฮานี่ย่อยยับมาถึงขนาดนี้ล่ะนะครับ นั่นแหละหลังจากอยู่ในอำนาจแล้วก็นะครับตั๋วอีกนะครับจนมาฮอดเลือกตั้งเดี๋ยวผมก็สิมีคลิปใหม่ๆให้ฟังอีกนะครับนี่คือเบื้องต้น เอามาให้พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ฟัง ว่า ถ้าเป็นทหารนักประชาธิปไตยแท้เขาเฮ็ดจั่งซั้นบ่นะครับนี่คือความเป็นจริงของพลเอกประยุทธ์นะครับ ในต่อไปก็คือ ในการเลือกตั้ง ตั๋วมาจักเทื่อ เจ็ดแปด เทื่อ จนมาฮอดปีหกสอง นะครับหลีกเลี่ยงบ่ได้แล้วก็มาเลือกตั้ง เลือกตั้งแล้วมีกลโกงแบบใดแหน่จั่งใดนั่นผมก็สิเอามาเว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับในคลิปต่อไป ไปเรื่อยๆนะครับจากนี้ไปผมจะเอาความอัปรีย์ความจัญไรของพลเอกประยุทธ์มาเว้านะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับเฮ็ดเป็นกระบวนการ นะครับเอามาเว้าให้พี่น้องบ้านเฮาได้เข้าใจนะครับ บางคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่เห็นเงิน ให้แต่ละครั้งแต่ละคราวก็ว่าพลเอกประยุทธ์ดีนะครับรัฐบาลชุดนี้ดี รัฐบาลใดก็บ่เคยมีบ่เคยได้เงิน นะครับอันนี้ล่ะเป็นความเสียหายของชาติบ้านเมืองเฮาเท่าซุมื้อนี้นะครับการให้เงิน เงินหมดไป แต่ว่าบ่มีผลดีตอบคืนมานะครับมันก็หมดไปให้เงินไปก็หมดไปบ่ได้ให้ ในเชิงนโยบายนะครับให้แต่เงินคือเฮ็ดอย่างอื่นบ่เป็นนะครับเอาแต่เงินให้ ครับนี่คือความเสียหายของประเทศไทยอ้าวผมก็คงสิมีส่ำนี้นะครับในคลิปนี้ ในคลิปต่อไปผมจะเอา กลโกงการเลือกตั้งมาเว้าให้ฟัง นะครับ ซึ่งซึ่งถ้ามีลงรายละเอียดไป ชัดๆนี่มันสิชัดเจนกว่านี้นะครับนี่ผมก็รวบรัดเอาว่าที่มาที่ไปของ รัฐบาลชุดนี้เริ่มต้นแต่ก่อนยึดอำนาจ จนมาฮอดยึดอำนาจจนมาฮอดมื้อนี้ล่ะมื้อ ล็อกดาวน์นี่นะครับนี่ผมก็ได้รวบรัดมาให้ฟัง นะครับเอาจั่งใดก็ คลิปต่อไปก็พ้อกันใหม่นะครับผมจะเอารายละเอียด แต่ละช็อตแต่ละช็อตมาเว้าให้ฟังนะครับเอาก็ขอขอบคุณพี่น้องบ้านเฮานะครับก็ขอสวัสดีครับ